ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เขาใหญ่โรงแรม เรนทีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปดูที่พักนะคะว่าที่พักที่โรงแรมเรนทีเนี่ยเป็นยังไงค่ะ ตามมาดูกันเลย ค่ะแล้วก็สำหรับที่พักห้องแรกของเรานะคะ นี่ค่ะจะเป็นห้องแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะและด้านบนนะคะก็จะเป็นห้องคุกกี้รันค่ะ เป็นห้องที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะด้านนู้นค่ะ จะเป็นห้องสีเขียวค่ะทุกคน แล้วก็จะมีห้อง พักผ่อนหย่อนใจ ทางด้านนี้ค่ะจะเป็นลานสไลด์ที่จะให้ทุกท่านที่มาพักเนี่ยสามารถเล่นแล้วก็ใช้บริการได้ด้วยค่ะ หรือถ้าใครนะคะอยากจะได้ห้องที่บรรยากาศเหมือนอยู่ในสวนสัตว์ที่นี่เรนทีก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านนี้ก็จะมีเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับที่เรนทีของเรานะคะ ก็ยังมีเรือไวกิ้งที่จะสามารถให้ทุกคนที่มาพักเนี่ยได้มาเล่นทำกิจกรรมสังสรรค์ได้ค่ะ และที่นี่นะคะโรงแรมเรนทีก็ยังมีสนามเด็กเล่น เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้มาพักผ่อนหย่อนใจ จะได้ไม่เบื่อด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาจัดกิจกรรมจัดสัมมนาที่นี่ก็ยังมี ห้องประชุมที่ใหญ่ทั้งสองห้องด้วยค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ที่นี่ยังมีลานดูดาวทางด้านนู้นด้วยค่ะ สามารถชมดาวได้อย่างใกล้ชิด โดยที่ไม่ต้องใส่แว่นเลย ต่อมานะคะ เราจะพาไปดูห้องพักโซน A กันบ้างค่ะ ว่าจะมีห้องอะไรบ้าง เราตามมาเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะย้อนยุคค่ะ ห้องไดโนเสาร์ของเราก็มีรวมถึงห้องอวกาศที่จะพาทุกคนเนี่ยไปออกไปยันนอกโลกกันเลยค่ะ ส่วนห้องฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องใต้มหาสมุทรค่ะ ว้าว เห็นไปยันปลากันเลยค่ะ แล้วก็ห้องฝั่งโน้นนะคะ ก็จะมีห้อง นิทานค่ะเรากับเราเนี่ยเป็นเจ้าหญิงกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับที่นี่นะคะเรนทีรีสอร์ทนะคะ ตั้งอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ เห็นภูเขารอบด้าน ใครที่อยากมาพักนะคะ ก็สามารถมาพักได้ค่ะ บ๊ายบาย